สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ทานอะไรดีครับวันนี้มีเย็นตาโฟแล้วก็ต้มยำครับ
อย่ามาทำตัวเหมือนสนิทได้ปะเราไม่รู้จักกัน แล้วก็ไปยกพัดลมมาให้ฉันด้วยโอ๊ยร้อนจะตายอยู่ละ
ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
เอาเส้นหมี่เย็นตาโฟ
ได้ครับ
เดี๋ยว ฉันบอกให้แกไปแล้วหรือไงฉันยังสั่งไม่เสร็จ
ขอโทษครับคุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มดีครับตอนนี้ทางร้านเรามีเมนูแนะนำด้วยนะ
หยุด ฉันสั่งเองได้ไม่ต้องสะเอะมาบอกอุ้ยเอาแค่นี้แหละไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วไปไหนก็ไป
แล้วจะเรียกกูไปทำไมวะ อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
เดี๋ยว ปรุงให้ฉันด้วย
ต้องขอโทษด้วยนะครับทางร้านเราไม่ได้มีบริการด้านนี้
มันจะไปยากอะไรอ่ะก็แค่ปรุงตามที่ฉันบอกไง
ไม่ได้จริงๆครับ
โอ๊ยไม่ได้เรื่องนี่แกอย่ามาทำให้ฉันโมโหได้ปะคนที่หิวหิวอยู่ สารรูปแบบแกอ่ะคงเป็นแค่ลูกจ้างใช่ไหมไปตามเจ้าของร้านมาให้ฉัน
เออ
ไปสิยืนมืออยู่ได้
ได้ครับได้ครับ
โอ๊ย
พี่ตูนช่วยด้วย
อะไรของแก มีอะไรอีกอะ
ก็ลูกค้าโต๊ะนั้นน่ะเขาจะให้เน็ตปรุงก๋วยเตี๋ยวให้แต่พอเน็ตไม่ทำเขาให้มาเรียกพี่เนี่ยไปกันเน็ตหน่อยนะนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
นี่นี่เจ้าของร้านใช่ปะ ปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ฉันหน่อยดิใส่อะไรเดี๋ยวฉันบอกเอง
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้า ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ลูกน้องก็ซื่อบื้อเจ้านายก็งี่เง่า
ผมว่าคนที่งี่เง่าอ่ะคือคุณมากกว่าปะวะ นี่ก็ร้านข้าวข้างทางบริการตัวเองอ่ะผมก็เป็นลูกค้าที่นี่เหมือนกันแต่พอผมมากินที่เนี่ยผมก็สงสารพ่อค้าเขาเหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวแม่งชามแค่สี่สิบบาทอ่ะแต่ต้องมาบริการคุณขนาดเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
แล้วแกเป็นใครมายุ่งเรื่องชาวบ้านทำไม สารแหน่
ผมไม่ยุ่งไม่ได้หรอกถ้าคุณอยากได้การบริการดีๆแบบนั้นอ่ะทำไมคุณไม่ไปทานในห้าง ผมว่าคุณควรลงทุนหน่อยนะไม่ใช่ทำตัวไฮโซแต่ตังในกระเป๋าโลโซแบบเนี้ยก็ไม่เอานะ
แกอย่ามาสอดได้ไหมคุณสองคนก็เหมือนกันและไอ้บ้านี่ออกไปเลยนะปล่อยให้มันมาพูดจาดูถูกฉันแบบนี้ได้ยังไง
แต่ผมว่าคนที่พวกผมควรจะไล่ออกไปเนี่ยคงเป็นคุณมากกว่านะ เชิญครับ
ทางออกอยู่ทางนั้นนะจ๊ะสาว เชิญ
อีพวกไร้มารยาทชั้นต่ำถึงมีปัญญาเปิดได้แค่ร้านข้างทางกินได้แค่ร้านข้างทางไง
ถ้าบอกว่าตัวเองชั้นสูงมากอ่ะก็ดูตังในกระเป๋าก่อนนะเดี๋ยวไปร้านอื่นแล้วจะขายขี้หน้าเขาเอา
ผมว่าคุณรีบออกไปเถอะครับร้านของพวกผมอะคงไม่เหมาะกับคนแบบคุณหรอกอีกอย่างนะร้านเนี้ยก็ไม่ต้อนรับคุณด้วย
โอ๊ยอีพวกบ้าฝากไว้ก่อนนะ
ฝากไว้แล้วไม่ต้องกลับมาเอานะไป
ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ